วิทยาลัยสารพัดช่างมหาสารคาม เปิดศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนในพื้นที่ตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม วิทยาลัยสารพัดช่างมหาสารคาม จัดโครงการเปิดศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center โดยมีนายกรุงนามสง่าปลัดอาวุโสอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานลั่นฆ้องเพื่อเปิดโครงการค่ะ ซึ่งกำหนดจัดกิจกรรมขึ้นนะคะในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษามีจิตอาสานำวิชาชีพออกบริการสังคมเพื่อเป็นการช่วยแก้ไขปัญหาและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะ เพื่อลดค่าใช้จ่าย เพิ่มรายได้ ขยายโอกาส อีกทั้งเพื่อสนองนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและนโยบายของรัฐบาลอีกด้วยค่ะ นายสำริดภูเลี่ยมคำผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างมหาสารคามกล่าวว่า การจัดโครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center ในพื้นที่อำเภอบรบือ ได้จัดให้มีการบริการ สาม กิจกรรมหลักคือ หนึ่ง ทีมบริการซ่อม โดยครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาแผนกช่างยนต์ ช่างไฟฟ้ากำลัง ช่างอิเล็กทรอนิกส์ และช่างชุมชน ซ่อมเครื่องมือ เครื่องจักรกลการเกษตร ยานพาหนะ เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ในครัวเรือนโดยมีการออกใบรับงานซ่อม วิเคราะห์อาการเสีย ดำเนินการซ่อม และให้คำแนะนำวิธีการใช้ดูแลรักษาต่อผู้รับบริการค่ะ ทีมที่สอง บริการสร้าง โดยแผนกวิชาคหกรรม แผนกวิชาสามัญ ให้บริการสร้างอาชีพใหม่หรือต่อยอดอาชีพ สอนทำเจลล้างมือพร้อมบรรจุภัณฑ์ การทำขนม และการตัดผมชาย ส่วนทีมที่สาม คือบริการพัฒนาโดยแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ ออกพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน และนำเทคโนโลยีหรือสร้างนวัตกรรม ร่วมกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เพื่อการผลิตเสื่อกกหมู่ที่สี่ บ้านหนองยาปล่อง ตำบลบ่อใหญ่ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะ